ส่วนพี่น้องประชาชนผู้ที่มีความเสี่ยงค่ะตอนนี้ก็พากันไปตรวจโควิด สิบเก้า นะคะอย่างที่โรงพยาบาลราชเวชที่จังหวัดเชียงใหม่เองค่ะซึ่งก็มีน้ำยาเพียงพอในการให้บริการนะคะโดยสามารถให้บริการได้วันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย รายค่ะ ประชาชนชาวเชียงใหม่ที่มีความเสี่ยงนะคะทั้งวัยรุ่นวัยทำงานค่ะก็พากันมาขอตรวจโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากนะคะโรงพยาบาลที่มีจุดคัดกรองความเสี่ยงตรวจวัดไข้ซักประวัติให้นั่งรอคิวรอการตรวจซึ่งทางโรงพยาบาลราชเวชมีศักยภาพในการตรวจแบบ ซี พี อาร์ ค่ะได้วันละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เคสนะคะโดยจะตรวจผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงก่อนและผู้ป่วยที่ใกล้ชิดกับคนที่มีอาการรวมทั้งไปในพื้นที่เสี่ยงมาค่ะซึ่งทางโรงพยาบาลจะคัดกรองเอาไว้ก่อนและการตรวจแบบ พี ซี อาร์ นะคะเป็นการตรวจที่ต้องนำเชื้อมาสกัดและนำไปเพาะเชื้อในแต่ละรอบจะจำกัดอยู่ที่ สี่สิบ คนต่อรอบค่ะซึ่งจะทำการตรวจได้อยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย เคสต่อวันค่ะ
ทางด้านของนายแพทย์ทันจันทรมังกรนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลราชเวชเชียงใหม่บอกว่าอุปกรณ์การตรวจโควิด สิบเก้า ของทางโรงพยาบาลมีเพียงพอพร้อมให้บริการยังมีน้ำยาที่สต็อกไว้จำนวนมากรอบใหม่นี้พบผู้ที่ติดเชื้อน่าจะหนักกว่ารอบที่แล้วแต่ไม่สามารถบอกตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ซึ่งเมื่อเก็บสิ่งตรวจเรียบร้อยแล้วก็จะส่งผู้ป่วยไปรอฟังผลที่บ้านเพราะต้องรอเวลาเพาะเชื้อหลังจากนั้นก็จะมีการโทรศัพท์แจ้งผลไปว่าผลตรวจเป็นบวกหรือว่าลบหากพบว่ามีผลเป็นบวกก็จะแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเชียงใหม่เข้ามาดำเนินการรับตัวผู้ติดเชื้อไปรักษาต่อไปนะครับนั่นก็เป็นขั้นตอน